ใครที่ชอบติดขนมขบเคี้ยวแต่ก็ต้องดูแลหุ่น นี่เลยโปรตีนกระจก ของแบรนด์ลินชีพเขาทำมาจากถั่วเหลือง และคือมีมาถึงเจ็ดรสชาติอะ ไม่มีผงชูรสเจมังสวิรัติทานได้ มีโปรตีนธาตุเหล็กแคลเซียมแล้วก็ใยอาหารสูง เดี๋ยวป้านิวจะลองรสต้มตำรับ อันนี้คือรสคลาสสิกที่ขายดีมาหนึ่งปีแล้ว แค่ได้กลิ่นก็ละลิกละลีแล้วว่าเรามาชิมกันเลยจ้า ชิ้นใหญ่ๆโตๆคล้ายกากหมูอะ
อืม สัญญาว่าจะไม่กินหมูหอม ขอบคุณที่ทำขนมมาแบบนี้สำหรับคนที่ชอบกินขนม คือป้านิวเป็นคนชอบกินขนมติดเคี้ยวมาก นี่แหละ
ใครที่ช่วงดูแลสุขภาพก็แบ่งกินเป็นสองครั้งนะ เขามีซิปล็อกให้ปิด โปรตีนกระจก